ไปกันครับผมวันนี้เราจะพาไป ดูไอ้พญาเสือโคร่งนะครับ หรือว่าดอกซากุระเมืองไทยนะครับผมที่ขุนช่างเคี่ยนนะครับผม นี่ตอนนี้ก็อยู่ปากทางขึ้นดอยสุเทพแล้วนะครับผม นี่ ตามไปดูครับ
ตอนนี้ก็ถึงดอยสุเทพแล้วนะครับผม เดี๋ยวสักครู่ก็จะแวะไปที่ ถ้ำปู่ฤาษีนะครับ เดี๋ยวผมจะแวะไปที่ ถ้ำปู่ฤาษีวัดสุเทพครับที่ท่านสร้างเมืองหริภุญชัยนะครับผม มาถึงทางเดินของ ทางไปถ้ำปู่ฤาษีนะครับผม สุเทวฤาษีหรือว่าปู่ฤาษีวัดสุเทพนั่นเองนะครับผม นะฮะ ทางเดิน ก็ประมาณไกลจาก ปากทางไปประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับ บริเวณใกล้น้ำตกนะครับบริเวณใกล้ถ้ำปู่ฤาษีนะครับก็จะมีน้ำตกเล็กๆนะครับ ไหลตลอดทั้งปีเลยนะครับผม ก็มาถึงแล้วนะครับผม สันกูนะครับ บริเวณบนดอยสุเทพนะครับ หลัง หลังเอ่อมาทางดอยปุยนะครับผม เนี่ยอายุพันกว่าปีแล้วนะครับ โอ้โหถึงแล้วครับผม ซากุระเมืองไทยนะครับผม ที่บ้านขุนช่างเคี่ยนนะครับเดี๋ยวเราไปที่สถานีกันนะครับผม นะครับผม เราก็มีนางแบบมาด้วยนะครับผม นี่นะครับผมนางแบบเราก็เดินมาแล้วครับหันหลังไว้แล้วนะครับผมเดินกลับไปแล้วครับนางแบบเรานะครับผม เจ๊ มาลองทางกันนะครับผม
นี่ก็คือเป้าหมาย ที่สุดนะครับผม โอ้โห นี่นะครับผม อย่างมันนะครับผมโอ้โหมันคือแรลลี่ชัดๆเลยนะครับผม สวัสดีพวกสวัสดี สวัสดีเพื่อนวู้ เพื่อนสวัสดีวู้